Bounce.
กราบสวัสดีครับวันนี้คุณก็มาอยู่กับรายการ NackGamer TVThailand นะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกมเศรษฐีกันนะครับผม เราจะมาหาอะไรเล่นๆก่อนนะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะชอบสร้างห้องเล่นทีมกับเพื่อนนะครับผม ถ้าเล่นกับคนอื่นนี่ไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับผม ถ้าไม่มานะครับ จะเล่นห้องอื่นเลย มาไหม เอาลีไหม เสียงเพลงมิกุนะครับผม เป็น อ่า ลงหมดเสียงใหม่นะครับผม แล้วก็นี่เสียงทับทิมนะครับผม อ่ะ กดพร้อมไปเลยครับผม โอเคครับ เราอยู่ในแผนที่ประเทศไทยนะครับผม อ่ะ อาจจะแลกนิดหน่อย
คะคุณได้สิทธิ์เริ่มเกม
อ่า ได้เล่นเป็นคนแรกซะด้วย อุตส่าห์เลือกที่หลัง
ตาฉันล่ะ
แสงแดดนะครับ อ่าดับเบิลสิบสอง
double สิบสอง
นะครับผม ให้ไปไหนดีครับเพื่อน
double แปด
อ่า ดูดกูไปแล้ว อ่าไปอีกแล้ว
double สิบสอง Chance card
แมปนี้ครับมันก็เล่นง่ายๆครับ แค่ไอ้ใครยังไม่เคยเล่นแมปไทยนะครับผม คุณ เอ่อ เขาไม่อธิบายดีกว่า พูดยาก
ตาฉันล่ะ
ไปเกาะช้าง นะครับผม ว่าแหลก แหลก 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 เครื่องไม่แรงก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ เห็นไหม Data ไม่ตอบสนองเลย คนนี้ล่ะ สิบเอ็ด นะครับผม อือหือ
Double ห้าสอง
เฮ้ย กูไม่เคยได้นะเนี่ย ดับเบิลสอง อือหือ
แปด ตาฉันล่ะ
อ่าได้แปดนะครับผมตกการ์ดดวงได้อะไร
แปด Chance card
เปิดงาน เอ็กซ์โป นะครับ เกาะช้าง
จัดงานเอ็กซ์โป ห้า
จะชนะไหมเนี่ย โอ้ยแหลก แหลกแหลก จะแพ้หรือชนะนะครับผม
สิบ สิบเอ็ด
อือหือ
ลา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 
ผมแหลกนะเนี่ย
double
อ่า double สิบสองพอดีเลยครับผม
สอง
มาแล้ว อ๋อ
ห้า สิบ
โอ้โห
double สิบสอง
เฮ้ย ทำไมมันถึงได้ double บ่อยจังล่ะวะ
จัดงานเอ็กซ์โป
อ๋อ เขาโหด เขาโหด
ห้าเจ็ด
จัดไปนะครับ อ่า ดูดอีก ดูดตังเขาอีก
ขอฉันละกันตาฉันละสร้างแลนด์มาร์ค
จันทบุรี โอ้ย แหลกเลย
ใช้การป้องกันดีไหมนะ
แหลก แหลก
Take over นะคะ
เครื่องใครไม่แรงนะครับ เวลาถ่ายคลิปมันจะแหลกเหมือนผมนี่แหละครับ เครื่องผมนี้แหลกแหลก เอาแล้วระยอง ละนองยะลา
ขอฉันละกัน สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค อือหือ มันรวยละทีนี้ รวยก็ไปแจกตังค์ให้ชาวบ้านคนอื่นเขา
Chance card
อ่า ได้ห้า โอ้โห ดูดอีกแล้วครับ
Chance card
ผม
ตาฉันล่ะ
อ่า น่าสงสารกูมาก ไอ้เหี้ยเอ้ย
Double สิบสอง ตาฉันล่ะ
ใครเจอผมนะครับ ก็ทักมาได้นะครับผม
ห้า
อ่า ได้ห้า ไอ้เหี้ย ไม่สร้าง แล้วแต่นะครับ สเต็ปใครสเต็ปมันนะครับผม
Double ห้าหก
แล้วแต่คนนะครับ
ห้าเจ็ด
เจ็บ ไอ้เหี้ย อยากได้หัวหินยังเลยอ่ะ
ห้า
ห้า
ห้าเก้า
เก้า
ตาฉันล่ะ
เราลองซูมไปเลยครับผม เก้าครับ
ห้า
อ่ะดูด ดูดมั่งเลย
ใช้การ์ดป้องกันดีไหมนะ No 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 Take over นะคะ
นึกว่าจะไม่ซื้อ อืม
ห้า
ห้า เกมนี้ครับบอกไว้เลย แพ้แน่นอนชัวร์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ห้าหก
โห ไม่รู้นะ อาจจะชนะก็ได้
ห้าเจ็ด
อ่า ไปอีกแล้วนะครับการ์ดเดียว
Chance card
ขอให้ได้เที่ยวรถไฟเถอะนะ โอ้โห เกลียดมึงที่สุดเลย ดับเบิล
โดนทุกคน
เฮ้ย ตายแล้วกู เฮ้ย
ห้าหก
เอาจริงดิ โอ้โห
ตาฉันล่ะ
มันจะได้คูณสามไหมเนี่ย
ห้าสิบ
อู้หู ไปไกลเลยล่ะเตเด้
Double ห้าหก
เลขก็เป็นเลขคู่ซะด้วย คู่หรือขี้เป่า ไม่แน่ใจ อ่า ฉีดไปไกลๆส้นตีนแม่งไง
ตาฉันล่ะ
แม่งเล่นอัตโนมัติ
ห้าสิบ
อ่า ไปแล้วนะครับผม คูณสอง ตาแรก แพ้แน่ๆกู
Double ห้าสิบ Double ห้าสิบ ห้าสาม ยอดไปเลย เงินหมดบอแบ
สมน้ำหน้า แพ้ ไอ้สัตว์เอ้ย คนนี้ล่ะ ได้เก้า
เก้า
โอ้โห ถ้ามันได้สมุทรปราการนะ
แปด
กูอาจจะมา
ตาฉันล่ะ
ลงพระนครศรีอยุธยาก็ได้
เก้า
โอ้โห เก้า นะครับผม
Chance card
ไปอีกแล้ว เที่ยวรถไฟเถอะ เที่ยวรถไฟ เที่ยวรถไฟ แจ๋วนะครับ ให้ผมไปได้เถอะ ผม ให้ผมไป ให้ผมไป
ที่โหลโดน
อ้าว กำ กำเบย สวยแล้วล่ะทีนี้ล่ะครับ ท่านผู้ชม แพ้แน่ๆ โอ้โห โง่มาก โอ้โห โง่มาก
ขอฉันละกัน
หรือมันอยากได้แลนด์มาร์ควะ
สร้างแลนด์มาร์ค ห้าเจ็ด
โอ้โห มันหลุดหรือมันอยู่วะ
ห้าสี่
แม่ง แพ้คูณสามเลยกู
ตาฉันล่ะ
โอ้โห
ห้าแปด ห้าสิบ ห้าเจ็ด
ดูดิ มันรวย เสือกไปแจกเงิน เมืองก็ไม่ซื้อ
ลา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 
แพ้แล้วกู
เมืองฉันไปหมดแล้ว
อ่า ถือว่า อ่า ตอนนี้นะครับผม ที่เล่นเมื่อกี้ นะครับ ก็ถือว่า แพ้ไปอย่างง่ายดาย นะครับผม แต่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ อย่าลืมกดแชร์คลิปด้วยนะครับผม ก็ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีคำหยาบนิดหน่อย แต่ก็เพื่อให้ มีความบันเทิงด้วยนะครับผม ก็ วันนี้นะครับ ก็ ลา กันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ อืม